สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับ คือนอร์เวย์เนี่ย จากประเทศที่เคย ยากจนที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรป กลายมาเป็นประเทศที่มั่งคั่งมากๆ มีกองทุนความมั่งคั่งตั้ง 1.7 ล้านล้านดอลลาร์ หรือถ้าคิดต่อหัวนี่ก็ราวๆ 320,000 ดอลลาร์ แถมยังเป็นเจ้าของหุ้นบริษัททั่วโลกตั้ง 1.5%อีกนะครับ อย่างพวก Apple Microsoft นี่ก็มี เขาทำได้ยังไงกัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน โดยอิงจากวิดีโอ YouTube ที่ชื่อ How Norway Got So Crazy Rich นะครับ ลองมาดูกันว่าอะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จที่ทำให้เขาต่างจากประเทศอื่น ๆ ที่ก็รวยทับทรัพยากรเหมือนกัน ต้องย้อนไปนิดหนึ่งนะครับว่าก่อนยุค 70 เนี่ย นอร์เวย์ค่อนข้างลำบากเลย ดินไม่ค่อยดี อากาศก็หนาวนาน ทำเกษตรก็ยาก คนเยอะมากถึงกับต้องอพยพออกนอกประเทศเลยนะ ปลายศตวรรษที่ 19 นะครับ แต่พอได้เอกราชปี 1905 เขาก็เริ่มพัฒนาจากสิ่งที่มีอยู่ อย่างการขนส่งทางเรือ เพราะชายฝั่งยาวใช่ไหมครับ แล้วก็พลังงานน้ำจากน้ำตกเยอะแยะเลย แล้วก็อุตสาหกรรมประมง
ใช่ค่ะ แต่จุดที่แบบว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือการที่เขาวางรากฐานทางสังคมไว้แข็งแกร่งมาก ก่อนที่จะเจอน้ำมันซะอีก คือมีการวางระบบอย่างประกันการว่างงาน ประกันสุขภาพบำนาญ พวกนี้เริ่มตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ 20 เลยนะ แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆ จนมีระบบสาธารณสุข การศึกษาที่อยู่อาศัยแบบถ้วนหน้าช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 อันนี้มันไม่ใช่พรรคไหนพรรคหนึ่งทำนะคะ แต่มันเป็นการสร้างร่วมกันมาหลายรุ่นเลย เป็นฐานที่มั่นคงมากๆ ซึ่ง พอความมั่งคั่งจากน้ำมันเข้ามาเนี่ยมันเลยสำคัญมากจริง ๆ ค่ะ
อ๋อ คือเตรียมตัวไว้ดีมากๆก่อนแล้วนั่นเอง แล้วพอปี 1969 ที่บอกว่าเจอแหล่งน้ำมันใหญ่ในทะเลเหนือนี่แหละครับ ตอนนั้นคำถามใหญ่เลยก็คือ จะทำยังไงกับเงินมหาศาลนี้ มาให้กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าคำสาปทรัพยากรใช่ไหมครับ ที่แบบว่ารวยจากทรัพยากรแต่กลับมีปัญหาเศรษฐกิจการเมืองคอร์รัปชันอย่างที่เห็นใน ลิเบียหรือเวเนซุเอลา
ใช่ค่ะ ซึ่งนอร์เวย์เนี่ยเขารับมือได้สุขุมมากค่ะ เขาไปศึกษาบทเรียนข้อผิดพลาดจากประเทศอื่นมาก่อนเลย แล้วก็วางระบบอย่างแรกคือตั้งบริษัทน้ำมันแห่งชาติ Statoil ที่ตอนนี้คือ Equinor นะคะ แล้วก็ตั้งหน่วยงานกำกับดูแลที่เป็นอิสระ แยกอำนาจกันชัดเจนเลยนะ ฝ่ายกำหนดนโยบาย ฝ่ายดำเนินธุรกิจกับฝ่ายกำกับดูแล คือไม่ให้ก้าวก่ายกัน ป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อน แล้วที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างคือเก็บภาษีกำไรจากน้ำมันสูงมากถึง 78%เลยนะคะ
โห 78%เลยเหรอครับ
ค่ะ เพื่อเอาเงินเข้ารัฐ ไปใช้กับบริการสาธารณะ แล้วก็เก็บออมด้วย แล้วก็เรื่องความโปร่งใสอันนี้สำคัญมาก ทุกสัญญาทุกใบอนุญาตต้องเปิดเผยหมด มีการถกเถียงกันในที่สาธารณะได้ อันเนี้ยเป็นเกราะป้องกันคอร์รัปชันที่ดีมากๆค่ะ
หมดเนี่ยไปลงทุนทั่วโลกเลย แล้วรัฐบาลจะเอามาใช้ได้เฉพาะผลตอบแทนจากการลงทุน ซึ่งตั้งเป้าไว้แค่ราวๆ 3%ต่อปี เอามาใช้งบประมาณแผ่นดิน การที่เขาตัดสินใจไม่เอาเงินต้นมาใช้เลยเนี่ยผมว่าเป็นการมองการไกลจริง ๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะ แนวคิด SWF เนี่ย คือตั้งกองทุนมาเพื่อลงทุนเก็บออม ต่อยอดความมั่งคั่งให้คนรุ่นหลัง จริง ๆ คูเวตเขาเริ่มมาก่อนตั้งแต่ปี 1953 นู่นแน่ค่ะ แต่นอร์เวย์ก็พัฒนารูปแบบของตัวเองจนกลายเป็นเหมือนต้นแบบสำคัญไปเลย ตอนนี้ทั่วโลกก็มี SWF เยอะมาก มูลค่ารวมๆกันนี่มหาศาลเลย แล้วบทบาทก็เปลี่ยนไปนะคะ จากแค่ลงทุนในตลาดหุ้นเฉยๆ ก็หันมาลงทุนเชิงรุกมากขึ้น อย่างพวกอสังหาริมทรัพย์ บริษัทเทค สโมสรกีฬาหรือโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ก็เหมือนเป็นอีกวิธีที่ประเทศต่างๆ ใช้สร้างอิทธิพลทางเศรษฐกิจโลก แบบไม่ต้องผ่านการเมืองโดยตรงอะค่ะ
พอลองเทียบกับอย่างเวเนซุเอลาหรือลิเบียที่เขาก็มีน้ำมันเยอะเหมือนกัน แล้วก็พยายามใช้เครื่องมือคล้ายๆกัน แต่ผลมันต่างกันมากเลยนะครับ มันก็ทำให้เห็นว่าความสำเร็จมันไม่ได้อยู่ที่ว่ามีทรัพยากรเยอะอย่างเดียว ปัญหาหลักๆ ของประเทศเหล่านั้นก็คงเป็นการพึ่งพิงรายได้จากน้ำมันมากไป ไม่กระจายความเสี่ยง การบริหารจัดการที่อาจจะผิดพลาด มีคอร์รัปชัน แล้วก็ความไม่มั่นคงทางการเมืองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ปัจจัยพวกนั้นสำคัญมาก แต่ถึงแม้จะประสบความสำเร็จมากๆ นอร์เวย์เองก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีความท้าทายเลยนะคะ ก็มีความท้าทายอยู่ อย่างเช่นแรงกดดันทางการเมืองที่อยากจะให้เอาเงินจากกองทุนออกมาใช้เยอะกว่าเกณฑ์ 3%นะคะ โดยเฉพาะเวลาเจอวิกฤตอะไรแบบนี้ หรือความเสี่ยงจากตลาดโลกที่ผันผวน ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่อาจจะกระทบการลงทุน อย่างต้นปี 2025 ที่ผ่านมา กองทุนก็ขาดทุนไปเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีประเด็นเชิงจริยธรรมด้วย ว่าเอ๊ะเอาเงินจากอุตสาหกรรมฟอสซิลมาสนับสนุนโครงการสิ่งแวดล้อม มันจะย้อนแย้งไหมอะไรแบบนี้ แล้วก็มีอีกเรื่องที่น่าคิดนะคะ คือความเสี่ยงจากความสบายเกินไปนะคะ คือพอมีตาข่ายความปลอดภัยทางสังคมที่ดีมากๆ มันอาจจะไปลดแรงจูงใจในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ หรือการเป็นผู้ประกอบการหรือเปล่า ซึ่งจริง ๆ มันจำเป็นมากสำหรับการปรับตัวในอนาคต
ครับ สรุปแล้วความสำเร็จของนอร์เวย์เนี่ยก็มาจากหลายอย่างรวมกันเลยนะครับ ทั้งการวางแผนระยะยาว การสร้างความเข้มแข็งให้เศรษฐกิจกับสังคม ก่อนที่น้ำมันจะบูมด้วยซ้ำ การมีสถาบันที่เข้มแข็ง มีกติกาที่โปร่งใสตรวจสอบได้ แล้วก็มีวินัยมากๆในการจัดการกองทุนความมั่งคั่ง คือมันเป็นการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ที่มองไปข้างหน้าจริง ๆ ไม่ใช่แค่เพราะโชคดีที่มีน้ำมันอย่างเดียว
อืม ค่ะ แล้วก็อาจจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปคิดกันต่อนะคะว่า ถึงแม้รูปแบบของนอร์เวย์เนี่ยจะให้ความมั่นคงกับประชาชนได้ดีมากๆเลย แต่ไอ้ตาข่ายความปลอดภัยที่แข็งแกร่งมากๆเนี่ย มันอาจจะกำลังแบบว่าค่อยๆ ลดความกล้าเสี่ยง หรือจิตวิญญาณของผู้ประกอบการ ที่อาจจะจำเป็นมากๆสำหรับโลกอนาคตที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วนี้หรือเปล่า คือมันเป็นโจทย์ใหญ่เลยนะคะว่าจะสร้างสมดุลยังไง ระหว่างการดูแลคนในปัจจุบันให้ดี กับการสร้างแรงจูงใจ สร้างพลวัตให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้อย่างยั่งยืนในอนาคต